สวัสดีครับ วันนี้เรามาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องบันไดนะครับ เพราะว่าเวลาไปหน้างานไปวัดราวบันไดทีจะมีคำถามยอดฮิตมาเลยก็คือ คุณหนุ่มจำเป็นจะต้องมาวางขาก่อนหรือวางตอก่อนไหมก่อนจะปูกระเบื้องก่อนจะปูแกรนิตก่อนจะปูไม้อย่างเงี้ยนะครับ มันแยกมาเป็นสองประเด็นเนาะประเด็นแรกก็คือปูกระเบื้องหรือแกรนิตหรือหินอ่อน นะครับ อันเนี้ย ผมแนะนำให้วางตอก่อนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อความแข็งแรงนะเพราะว่าพอเราเทปูนเสร็จใช่ไหมฮะเราก็สกัดลงไปสักสามเซนแล้วก็เจาะยิงปุ๊บใส่บ็อกซี่ไปยิงปุ๊บนะฮะแล้วก็เทปูนให้มันเสมอกับพื้นปูนเก่า แล้วก็สามารถวางปูกระเบื้องทับหรือแกรนิตทับหรือหินอ่อนทับได้เลยนะฮะถ้าเราวางปูกระเบื้องก่อนแกรนิตก่อน เวลาวางเพจบนความแข็งแรงจะน้อยสองก็ อาจจะมีการแตกหรือเสียหายจากการเจาะการเชื่อมอะไรได้ เพราะงั้นถ้าเป็นกรณีกระเบื้องแกรนิตหินอ่อนทุกอย่างเนี่ยผมแนะนำให้วางตอก่อนนะแต่พอมาเป็นไม้นะเป็นพื้นไม้เนี่ยพื้นบันไดเป็นไม้เนี่ย ได้สองอย่างคือวางก่อนก็ได้แต่ถ้าเราวางก่อนเนี่ยเราจะต้องมาเจาะไม้เจาะอะไรผมว่ามันลำบากไม่ไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่ถ้าถามผมนะกรณีเป็นพื้นบันไดเป็นไม้เนี่ยปูไปเลยปูไปเลยเสร็จเวลาติดตั้งเนี่ยเราก็ไปยิงเพจบนไม้เลยแต่ว่าให้เจาะทะลุทะลุไม้ลงไปยึดกับปูนนะครับเพจไปวางอยู่บนไม้จริงแต่ปุ๊กปุ๊กหรือน็อตที่เรายึดเนี่ยให้ไป ยึดที่ปูนเลยแล้วก็ใส่อีพ็อกซี่เข้าไปด้วยก่อนใส่น็อตเจาะเสร็จอัดอีพ็อกซี่เข้าไปขันแน่นรับรองว่าแข็งแรงแล้วก็จะได้ไม่ต้องมาผ่าไม้เจาะไม้ตัดไม้นะแข็งแรงเหมือนกันนะครับยังไงฝากกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีและสาระน่ารู้เกี่ยวกับ งานบันไดระเบียงแล้วก็ประตูทั้งหลายแหล่นะที่นี่เรามีสาระน่ารู้ให้ท่านนะครับยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยครับขอบคุณครับ